สวัสดีนะครับ ตอนบ่ายแบบนี้นะครับ เพิ่มความสดใสนะครับ กับของสวยๆนะครับ โดยต้นกับนิกและร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ กับเวลาบ่ายๆแบบนี้เช่นเดิมครับ ย้ำอีกทีนะครับ พี่ๆอย่าลืมที่จะกดนะฮะ ติดตาม กดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ ช่องทาง YouTube รวมถึงกดกระดิ่ง Subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาต้นลงสินค้าพี่ๆจะได้รับการแจ้งเตือนและไม่พลาดการอัปเดตนะครับ วันนี้นะครับมีแต่ของสวยๆพร้อมแล้วใช่ไหมครับ นั้นเดี๋ยวเราไปดูของสวยๆพร้อมกันเลยครับ แหวนเพชรยอดดอกพิกุลแบรนด์เดอพีโก้นะครับ ตัวเรือนนะครับ ทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบแปด เค น้ำหนักรวม แปดจุดสามเก้า กรัม แบรนด์เดอพีโก้นะครับ เพชรรวมทั้งวงนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า กะรัตแบ่งเป็นเพชรยอด หนึ่ง เม็ด สี่สิบ ตังค์ แล้วก็เพชรนะฮะ ประดับอีก หนึ่งร้อยสิบสอง เม็ด รวม หนึ่งจุดห้าห้า กะรัต หน้าแหวนนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สองจุดหนึ่ง เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขายสุดคุ้มเพียง ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท อุปกรณ์นะครับ ทั้งกล่องแล้วก็ใบรับประกันจากร้านเนี่ยครบถ้วนเลย เห็นไหมครับว่าน่าซื้อจริงๆ มือแรกที่ซื้อจากร้านคือ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับ พี่ๆดูที่ใบรับประกันได้เลยนะครับ ต้นส่งต่อให้พี่นะครับ ถูกมากๆสุดคุ้มมากๆเลยเพียง ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท แบรนด์เดอพรีโก้นะครับ เป็นแบรนด์ดังระดับโลกนะครับ เขาจะเด่นนะครับ ติดหนึ่งในห้าของโลกในเรื่องของการเจียระไนเพชรนะครับ ซึ่งเขาระบุไว้นะครับ พี่ๆสามารถนะครับ เปิดดูได้นะครับ ใน เพจร้านเดอพีโก้นะครับ แบรนด์เขาเนี่ยจะเป็นแบรนด์ดังระดับโลกเลย ซึ่งอันนี้นะครับมาพร้อมกล่องนะฮะ กล่องใส่แหวนแล้วก็ใบรับประกันเดิมๆจากร้านเลยนะครับ ชิ้นงานสวยแล้วก็ตัวเพชรนะฮะ เล่นไฟแบบนี้เลย งานแบบดีไซน์แบบสวยจริงๆ ใส่แล้วเต็มหน้านิ้วนะครับ ใส่แล้วดูดี เป็นงานที่ เอ่อ เรียกได้ว่าได้มาตรฐานของแบรนด์เขาจริงๆครับ ตัวเพชรนะฮะ ตรงกลาง สี่สิบ ตังค์เนี่ยก็จะมีตำหนินะครับ เป็นจุดบ้างนะครับ อ่า แล้วก็จะนวลเล็กน้อยนะครับ ส่วนตัวเพชรอื่นที่ประดับนะครับ ข่าววิ่งไฟดี แล้วก็โดยรวมเนี่ยชิ้นงานต้องบอกเลยว่าสวยนะฮะ เพราะว่าฝีมือการเจียเหลี่ยมเพชรของเขานะครับ ช่วยทำให้นะครับตัวเพชรทุกเม็ดเนี่ย เปล่งประกายแล้วก็ ดูสะดุดตาทุกมุมมองจริงๆครับ ก้านแหวนนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ เหมือนใหม่เลยครับสำหรับแหวนแบบนี้นะครับ ได้งานแบรนด์ดังระดับโลกนะครับ ในราคาที่ถูกสุดคุ้ม เป็นราคาที่ต้นส่งต่อให้กับพี่ๆจริงๆ ต้นได้มาในราคาถูกนะครับ ก็ส่งต่อให้พี่ในราคาถูกมากๆเช่นเดียวกัน ย้ำอีกทีนะครับว่า มือแรกเจ้าของคนเดิมนะครับ ซื้อมาจากร้านในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ต้นส่งต่อให้พี่เพียง ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ถูกดีแล้วก็น่าซื้อจริงๆ แหวนนะครับ ดีไซน์สวยพี่ๆนะครับ ใส่ติดนิ้วได้เลยหรือว่าใส่ออกงานนะครับ ต้นบอกเลยว่าไม่น้อยหน้าใคร แหวนแบบนี้นะครับ สวยจัดเต็มดูดีไซน์สิครับ ใครใส่ก็สวยนะครับ แหวนดีไซน์แบบนี้ ใส่เต็มหน้านิ้วดูดีสุดๆไปเลยครับ กดจองมานะครับ ต่างหูเพชรซีกดอกพิกุลงานเก่านะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สองจุดแปดหก กรัมครับ ประดับด้วยเพชรซีกแบบรองซับจำนวน ยี่สิบสอง เม็ด หน้ากว้างต่างหูโดยประมาณนะครับ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร ราคาขายนะครับ แปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานสวยครับ แล้วก็เป็นต่างหูเพชรซีกนะครับ ที่อ่าเป็นแบบร่วมสมัยคือแบบดอกพิกุลนะครับ จะใส่ได้บ่อยๆ ใส่ได้ทุกโอกาสนะครับ ใส่คุ้มแน่นอนครับ สำหรับคู่นี้นะครับ หน้าต่างหูนะครับ ขอให้พี่ๆนะครับ หยิบไม้บรรทัดขึ้นมานะครับ กะขนาดวัดไปที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรนะครับ จะได้ขนาดต่างหูที่ใกล้เคียงกับคู่นี้นะครับ ตัวเพชรซีกเนี่ยก็จะเล่นไฟนะครับ แล้วก็มีตำหนินะครับ รอยแตกบิ่นร้าวบ้างตามธรรมดาของเพชรซี่นะครับ ชิ้นงานสวยสมบูรณ์เป็นต่างหูไทยๆนะครับ ที่ผู้หญิงไทยทุกคนควรมีใส่ติดหูไว้นะครับ แหวนเพชรมาคียอดทับทิมงานเก่านะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ห้าจุดสามเจ็ด กรัม เม็ดยอดนะครับ จะเป็นทับทิมเนื้อแก้วนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชร สี่สิบ เม็ด รวม หกสิบสาม ตัง หน้ากว้าง สองจุดสาม คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ขนาดแหวนนะครับ ห้าสิบสี่ ครับ ราคาขายนะครับ ห หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ถูกมากๆ แล้วก็คุ้มมากๆเลยสำหรับแหวนเพชรวงนี้นะครับ ตัวเรือนนะครับมีความละเอียดนะฮะ พี่ๆดูที่ด้านบนของตัวเรือนนะครับ เขาจะฉลุลายนะครับ ละเอียดแล้วก็ฝังเพชรเนี่ยเรียบร้อย ตัวเพชรนะฮะที่ประดับก็ขาวนะครับ วิ่งไฟดีข้างในเพชรก็มีตำหนิน้อยมากๆเลยสะอาดใช้ได้ครับ ส่วนตัวทับทิมเนื้อแก้วด้านบนนะครับ สีชมพูหวานเป็นทับทิมเนื้อแก้ว เห็นแล้วชุ่มฉ่ำหัวใจครับ สีแบบนี้นะครับ ส่วนตัวก้นแหวนกับตัวก้านแหวนนะครับ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่บางนะครับ แล้วก็ไม่บุบบี้นะครับ เป็นงานเก่าครับ เป็นงานบ้านที่อยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สมบูรณ์มากๆเลย งานแบบนี้นะครับ เป็นงานวินเทจ ใส่ติดนิ้วได้เลยนะครับ แหวนมาคีอย่างที่ต้นเคยบอกนะครับว่าช่วยปรับรูปนิ้วเรานะครับ ให้ดูเรียวงามมากยิ่งขึ้น ถ้าพี่ๆนะครับชอบแหวนงานเก่า ชอบแหวนเพชรมาคีนะครับ งานวินเทจออกฝรั่งนิดๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าวงนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าซื้อจริงๆ แหวนเพชรนพรัตน์หน้าโล่นะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบห้าจุดสองสาม กรัม เม็ดยอดนะครับจะประดับด้วยพลอยนพรัตน์นะครับ เม็ดใหญ่สีหวานมากๆ แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก สามสิบหก เม็ด รวม หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด กะรัต หน้ากว้างแหวนนะครับ สามจุดสี่ คูณ สองจุดสี่ เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขายนะครับ ส่งต่อเพียง ห้าหมื่นสี่พัน บาท ใส่เต็มหน้านิ้วแบบนี้เลย อันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าวงนี้นะครับ เป็นแหวนพลอยนพรัตน์ที่สวยมากๆ แล้วก็น่าซื้อมากๆอีกวงหนึ่งนะครับ ความน่าซื้อนะครับ เริ่มที่ด้านบนนะครับ เขาจะประดับด้วยพลอยนพรัตน์หลังเบี้ยนะครับ เม็ดยอดเนี่ยจะเป็นทับทิมสีนะครับ ไล่เฉดสีกันได้อย่างลงตัว ชิ้นงานนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆเลย ตัวเพชรที่ประดับนะครับ ขาววิ่งไฟข้างในสะอาดใช้ได้นะครับ ส่วนตัวพลอยนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยเด่นมากๆ และที่สำคัญอยู่บนตัวเรือนนะครับ เป็นทรงหน้าโล่แบบนี้ ใส่เต็มหน้านิ้วครับ ใส่ออกงานได้เลย หรือว่าใส่ติดนิ้วก็ได้นะครับ ใส่สบายๆครับ สำหรับแหวนแบบนี้ แค่พลอยกับเพชรนะครับ ก็คุ้มแล้วครับ ต้นบอกเลย พี่ๆนะครับ ดูที่ด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับ งานเรียบร้อย ก้านแหวนก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ แหวนนพรัตน์นะครับ ที่ทรงใหญ่ๆ พลอยสวยๆนะครับ สีจัดๆแบบนี้นานๆได้มาทีนะครับ วงนี้กด ซี เอฟ มาเลยครับ แหวนเพชรแถวงานเก่านะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สามจุดห้าศูนย์ กรัมครับ ประดับด้วยเพชรทั้งหมด สี่ เม็ด รวม หนึ่งจุดสามหก กะรัตนะครับ ตัวเพชรเม็ดใหญ่จริงๆครับ ตกเม็ดละประมาณ สามสิบสาม ตังค์ แล้วก็เม็ดละ สามสิบห้า ตังค์ โดยประมาณไม่ได้แกะชั่งนะครับ วัดขนาดจากการทาบหน้าเพชร หน้ากว้างนะครับของแหวนเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่งจุดหก เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสาม ราคาขายนะครับ สุดคุ้มเพียง สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ต้นบอกเลยนะครับว่าแค่เพชรกับทองก็ไม่ได้แล้วนะครับ แค่ค่าเพชรเนี่ย ก็เกินราคาแล้วครับสำหรับแหวนวงนี้นะครับ ทองแถมกันไปเลย งานสวยพี่ๆดูที่ประกายเพชรนะครับ ตัวเพชรเนี่ยเขาก็จะขาวนะครับ แบบนี้ติดนวลเล็กน้อยนะครับสำหรับตัวเพชร แล้วก็ข้างในนะครับสะอาดใช้ได้เลยข้างในตำหนิน้อยมากๆครับ เรียกได้เลยว่างานสวยแล้วก็ตัวเพชรนะฮะสวยเปล่งประกายดีครับ ส่วนตัวแหวนนะครับก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ เป็นแหวนแถวแบบเรียบๆหรูๆใส่ติดนิ้วใส่ออกงานได้ครับสำหรับพี่ๆนะครับที่ชื่นชอบแหวนแถวนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะนะครับแหวนเพชรแถวงานเก่าเนี่ยวงนี้นะครับน่าซื้อ คุ้มและก็ถูกมากๆ แค่เพชรนะฮะก็คุ้มแล้วไม่ได้แล้วนะครับ ราคานี้ทองแถมกันไปเลยสำหรับตัวเรือนแบบนี้นะครับ ดูที่ประกายของเพชรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ติดนวลน้อยมากๆนะครับ แล้วก็เพชรเนี่ยเม็ดใหญ่จริงๆ เม็ดละ สามสิบสาม ตังค์แล้วก็ สามสิบห้า ตังค์นะคะ พี่ๆนะครับที่กำลังมองหาซื้อแหวนเพชรแถวนะครับ เพชรเม็ดใหญ่ๆเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดเด็ดขาด ราคาดีแล้วก็น่าซื้อมากๆเลยครับ แหวนเพชรประกบหน้าเหลี่ยมนะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองเคครับ น้ำหนักรวม สามจุดแปดสี่ กรัม ประดับเพชรรวมทั้งวงนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบ ตังค์ แบ่งเป็นนะครับเพชรกลม สี่ เม็ด ยี่สิบแปด ตังค์ ตกเม็ดละประมาณ เจ็ด ตังค์นะฮะ แล้วก็ประดับด้วยเพชรเหลี่ยม Princess นะครับ อีก ห้า เม็ด รวม ห้าสิบสอง ตังค์ เพชรตกเม็ดละประมาณ สิบ ตังค์กับ สิบสอง ตังค์นะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยประดับด้วยเพชรเหลี่ยมบาเก็ตนะครับ อีก สี่ เม็ด รวม สิบ ตังค์ครับ หน้ากว้างนะครับของแหวน ศูนย์จุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบห้าจุดห้า ราคาขายถูกอีกแล้วครับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท กดจองมาได้เลยนะครับ แหวนวงนี้นะครับเป็นแหวนเพชรงานจิวเวลรี่ที่มีดีไซน์สวยเก๋นะครับ เขาจะนำนะครับเพชรรูปทรงต่างๆ ทั้งเม็ดกลม เพชรเหลี่ยม Princess แล้วก็เพชรเหลี่ยมบาเกตนะครับ มาจัดเรียงแล้วก็ขึ้นรูปได้อย่างลงตัวแล้วก็สวยงาม ใส่ติดนิ้วนะครับ ดูเก๋ดูเท่นะครับ แล้วก็ไม่เหมือนใครครับ งานดีๆมีดีไซน์แบบนี้นะครับ แค่ค่าเพชรนะครับ ก็ไม่ได้แล้วนะครับ ราคานี้บอกเลยนะครับว่าเพชรเหลี่ยมต่างๆเนี่ยทำขึ้นใหม่แพงมากๆ วงนี้นะครับส่งต่อให้พี่ราคาถูกจริงๆ กดจองมานะครับ แหวนเพชรฉลุลายงานเก่านะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สองจุดห้าสี่ กรัม ประดับด้วยเพชรนะฮะ เก้า เม็ด รวม สิบเจ็ด ตังค์นะครับ เพชรเม็ดใหญ่นะครับ เม็ดละ ห้า ตังค์ สี่ ตังค์นะครับ หน้ากว้างนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ขนาดแหวนอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ ราคาขายส่งต่อเพียง แปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สินค้าราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ กดจองมาก่อนได้เลยนะครับ พี่ๆงานดีแล้วก็ราคาถูกอีกหนึ่งวงสำหรับวันนี้นะครับ พี่ๆดูที่ตัวเรือนนะฮะ แล้วก็ดูที่เพชรประกอบกันนะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะฉลุลายนะครับ เป็นลายดอกพิกุลนะครับ แบบนี้เลย เห็นไหมครับ ฉลุลายได้ละเอียดแล้วก็สวยงามตามแบบฉบับ ฝีมือของช่างเก่านะครับ แล้วก็เขาจะ ประดับด้วยเพชรนะฮะ ขาววิ่งไฟดีข้างในนะครับ ก็สะอาดใช้ได้ตำหนิน้อยนะครับ ส่วนตัวก้นแหวนนะครับ แล้วก็ก้านแหวนก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ใส่ติดนิ้วไม่เกี่ยวเสื้อผ้า ราคาถูกราคาโดนใจกดจองมาครับ ข้อมือทับทิมประดับเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองเคสองสีน้ำหนักรวม เก้าจุดหกหนึ่ง กรัมครับ ประดับด้วย ทับทิมพม่านะครับ แล้วก็เพชรกุหลาบเนี่ย ยี่สิบแปด เม็ด รวม สี่สิบสอง ตังนะครับ หน้ากว้างของสร้อยนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ เซนติเมตร ความยาว สิบเจ็ดจุดสาม เซนติเมตรนะครับ ราคาขายส่งต่อสุดคุ้มกันไปเลยเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท เห็นไหมครับว่าใส่ขึ้นข้อมือเราแล้ว ดูดีน่ามองแล้วก็น่ารักครับ เป็นสร้อยที่ใส่ได้บ่อยๆในชีวิตประจำวัน ตัวสร้อยนะครับ เขาจะประดับด้วยทับทิมพม่าหลังเบี้ยนะครับ สีชมพูเข้มนะฮะ ตัวทับทิมก็ อาจจะมีนะครับตำหนินะครับ อของพลอยนะครับ ตามธรรมชาติแล้วก็ตำหนิของความเก่าบ้างนะครับ ส่วนตัวเพชร กุหลาบนะครับ ที่ประดับก็เล่นไฟแบบเพชรเหลี่ยมเก่า โดยรวมชิ้นงานสวยแล้วก็น่ารักมากๆนะครับ ตัวล็อกเนี่ยแน่นหนาเป็นระบบสองชั้น ทั้งการเสียบนะฮะ แล้วก็ตัวก้ามกุ้งล็อกด้านข้างนะครับ งานสวยแล้วก็สมบูรณ์นะครับ แบบนี้เลย ข้อมือทับทิมงานเก่านะครับ เส้นนี้นะครับ ใส่เดียวๆ ใส่คั่นกับข้อมือพลอยเส้นอื่นหรือข้อมือเพชรก็ได้ครับ ดีงามมากๆ เป็นงานที่แบบน่ารักครับ แล้วก็เดี๋ยวต้นจะให้ดูที่ตัวล็อกนะฮะ เห็นไหมครับ ตัวล็อกแบบนี้ แล้วก็ที่เห็นเป็นห่วงสองอันแบบนี้นะครับ ก็คืออ่าแต่ก่อนนะครับ เขาน่าจะมีโซ่นะครับ เล็กๆนะครับ คล้องแต่ว่าโซ่เนี่ย เขาน่าจะเอาออกไปนะครับ และก็เลยเหลือเป็นห่วงสองอันแบบนี้ เห็นไหมครับว่างานอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยสมบูรณ์มากๆเลย สร้อยเส้นนี้นะครับ ส่งต่อให้พี่ในราคาเบาๆนะครับ แล้วก็น่าซื้องานสวยงานเก่าแท้ๆ กดจองมานะครับ แหวนนาคเกลี้ยงนะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นนาค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม หนึ่งจุดหกหนึ่ง กรัมนะครับ หน้ากว้างนะครับของตัวเรือนเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบแปดจุดห้า นะครับ ราคาขายส่งต่อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สินค้าเครื่องประดับราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ งานน่ารักน่ารักนะครับ ใส่ติดนิ้วเพื่อไม่ให้นิ้วดูโล่งนะครับ แหวนหน้าเกลี้ยงเนี่ยคนโบราณคนสมัยก่อนนะครับ ชอบใส่มากๆเลย เพราะว่าใส่แล้วไม่อันตรายและที่สำคัญนะครับ เราใส่ติดนิ้วเนี่ยดูดีแล้วก็ดูไม่เหมือนงานทองทั่วไปด้วยครับ ใส่สวยได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงนะครับ น่าซื้อจริงๆ กดจองมานะครับ อย่าลืมนะครับ พี่ๆชอบสินค้าชิ้นไหนนะครับ แล้วก็ตกหลุมรักนะครับ ชิ้นไหนแล้วแล้วก็อย่ารีรอที่จะแคปรูปภาพแล้วก็กดสั่งซื้อมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ย้ำทุกวันเลย แต่ก็ขอย้ำอีกทีนะครับ ว่าเพิ่มเพื่อนนะครับ โดยการสแกน คิว อาร์ Code ซ้ายมือนี้นะครับ หรือจะแอด ไอ ดี ไลน์มา แอด บุญพิทักษ์ แอด บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค นะครับ รวมถึงการโทรเข้ามาสั่งซื้อเลยที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม แปด ห้า สอง สอง หก ห้า ติดต่อต้นกับนิกนะครับ ทุกชิ้นนะครับ เป็นงานเก่างานมือสองนะครับ มีใบรับประกันจากทางร้านให้ทุกชิ้นนะครับ วันนี้นะครับ ขอบพระคุณพี่ๆนะครับ ทุกท่านอีกครั้งที่อยู่รับชมติดตามกันมาจนถึงท้ายคลิปนะครับ วันพรุ่งนี้พบกับการอัปเดตสินค้าสวยๆในเวลาบ่ายๆแบบนี้เช่นเดิมครับ บ๊ายบาย